ว้าวสุมภาษา เดี๋ยวกูไม่ได้กด ละหุลาภูลาสูลูลีลีนูลูกีหลุดพีดลาภูลาสูลูลีไลดู ลาบูไลปูลาหูเลื่อนพุ่นลีดูลากู
อีตายอีน้ำปลาหวานมาแล้วนี่แม่เดินมาดังลมมรสุม
ลาจะสู
你会说鲁语吗？
มึงมุงลังฝุ่งลูกีลอกอูกสารู
อย่าอองแองพวกเราฟังกันออกเนาะ
ลำทูไลมูลึงมุงหลูดพีดลาผู้ลาสูไลทุยหลูหยีล้นคุณเลียวดูเว้น
พอดีกูพูดภาษาไทย ไม่พอแถมพูดได้ทุกภาษา
ลีดูละอุ๊ย
กูก็ไม่ได้พูดภาษาไทยคนเดียว อีย่ามามันก็พูดแค่มันพูดใต้
ใช่จ้าแม่จะเถียงทำไมล่ะ
ไอพิมเพอมันก็พูดจีน
是的，我会说中文。
เบื่อชีวิตขอเจอคนแซบแซบปากแดงเดินสับเข้ามาที
Who invited me in?
เข้ามาเถอะอย่าเรื่องมาก
Oh man.
ลีอุบัติสุดลูพี่ลูกี
What are you talking about?
อีน้ำปลาหวานมึงก็ใจเย็นหน่อย มันอาจพูดเล่นๆก็ได้
Yes.
ละอูลูกีล้องตุ้งและนูลำนูลือสู้ไหลหู้ลันมุนเหสูรีลักจุกไลหมู
แนะนำดิ กูคนแรกแล้วใครจะพูดเรื่องของมึง มา ฉันชื่อลาดาเป็นลูกเจ้าของบ่อนที่นี่ที่ใหญ่ และดังที่สุดในบ้านหนองจนสาขาที่ 24
ลันอุ่นลีนูโลปลูโลมูดละปุ
我叫 Fimper， 是一个帅哥。
It must be handsome, right?
โพนี่กระยาม้าก็ดีอยู่ที่เธอจะทนความม้าในตัวฉันไหวไหม
ลือสู้ลำนูลาปลูลานวุ่นลีมูลัวผูแซวลัวไหลคูลิดคูดละจุแลงยุ่งซะรูลังวงลนดูนอหลูกีลบตุบ
My name is Ploy, Ploy the villain.
ทะลำทูไลหมูล้องตุงลางนุ่งซ้ายลุย
I don't know.
อีน้ำปลาหวานมึงก็อย่าไปถามเยอะ
อีสัตว์ พูดมากนักนะเดี๋ยวกูสาปให้กีมึงติดไฟ ไม่จนหมอยเกรมเดินผ่านไฟแดงทีระบบเตือนภัยดัง
กี่ติดไฟ กี่ติดไฟ ฉันรักเธอจนกี่แทบไม่อยากจะจีบแต่กลัวโดนไล่ใจมันสั่นเหมือนกี่ติดไฟ กี่ติดไฟ กี่ติดไฟ เธอแค่ยิ้มกี่ฉันไป คืนนี้เธอได้จะกลับไปกี่ฉันคงหายใจไม่ไหว
หยุดสาปอีน้ำปลาหวาน เดี๋ยวมันช้ำไปถึงข้างในกี
ว่าไงเธอมอง
หยุดกรี๊ดได้แล้วอีสัตว์
ลูกี้ลุดหีดลิดกูดแซวลัวลีอูลามุงลึงมุงลาปอสูบลูกี้ลำทูไลหมู
โทษของคนถามเยอะไง
ไลมูล้องละสุเซอลูลอบตูบ
พูดขัดกูทำไม
เลือกสุกละสุเซอรู
ถ้ามึงพูดนี้กูเอามึงออกนะ ปลายเพิ่งเข้ามา แล้วมึงก็ทำตัวเสียมารยาทเลยเหรอ
ลูกี้เลนปุนและบูบลีนูลองขุงลูกี้ลูหยีแซวลัว
มึงพูดงี้เอามันออกเลยไหมพิมเพอ
那姆帕拉瓦，我知道你关心我，但你不能这么做，请将他从群组中移除。
ไลมูไลดูละนูพิมเพอ
Fimper te nam pla wan work jack gloop.
Going crazy.
ไม่เป็นไรนะ
ให้เคยคนๆนั่นคันนะคะ
เลียงสูงไลคูละวู
เธอเคอโดนโคนผื่นเขือนเทเคมาคาใช่ไขไม่ไข
ไลชูเซลลั่วไลมู
เธอเคอจะคะเขากลุ่มคลุมเราเขาไม่ไข
ลุ่มกลิ่มละอุไซลู
กลุ่มคลุมผื่นเขือนเทเค
แล้วคู่ล้อกูไลดูลูกีไลมูหลนสุนลวกผู้กละนุนแซลุ
เคแค่เดี๋ยวเขียวเชิญเขินไปไข
อลโกยทะละเกอ
เม่นเค้นวะคะ
อลกีสลกัดสละกสละเกียอลการละกองมลกต
เรื่องเครื่องของมึงคึงกูคูเสือเคอคนค้นโดนโคนเทเค ละแค้วเชิญเคินละแค้ว
เล่นหมุนละวู
เดี๋ยวเขียวฉันคันแน่แคะนำคำแต่แค่ละคะตัวครัวเองเค็งพวกครัวก่อมึงคึงหนีขี้น้ำปลาหวานอีขี้หล่นโคนนั่นคันชื่อคือซูซี่หมวกครัวก่อแดงแข็งนั่นคันชื่อคือโอมมันคันไม่ไข ได้ไขโดนโคนเทเค รอคอกมันคันนี่คิดตามคามอเมียเขียมาคะ
Can I add one more friend?
เพิ่มเลยเอามาแทนคนเก่า
K.
Hai.
หวัดดี
Plakem, take care of it.
ฮะ
มึงถือลูกซองทำไม
Aku akan menembak wajahmu.
มึงพูดอะไรนะ
First blood.
อีเหี้ยมึงทำอะไร โพนี่จัดการเร็ว อีสัตว์เอ่ย ไอพิมเมอร์ ตายแล้ว อีปลาย เป็นเพราะอีปลาย มึงเชิญมันมาทำไมอีมาเฮีย
กูบอกได้ตั้งใจเด้อมันมาเองปะ
ไม่รู้แหละ แต่กูกับมึงต้องไปง้ออีน้ำปลาหวาน บอกมันว่าผัวมันตาย ที่นี่แหละอีปลายตายแน่
แล้วมันอยู่ไสล่ะ
เออว่า นั่นไงมาพอดีเลย ไปกัน มึงแบกศพไอ้พิมเมอร์มาด้วยนะ
ศพอีเฮียไม่ใช่คน
ถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายละไปกัน
ลืมขึ้นแน่แค่นำคำตัวขัว
และโนลำนูลามูลิดู
ชวนคันเฉยคือโอแป้งเคนหัวคัวนะคะกลุ่มคลุ้มโดโคนเผื่อนเครื่องเทเค
เซตซอสังยอ
เสร็จเคล็ดละคะจะคะทำคำไม่ไข
ซอก่อไส้หมอไส้ดอสำถอไส้หมอสอกรอแซ่ขอซูก่อสจอซึขอสับก่อสองหนอเสาขอสอยหนอ
พาลากี้โอม
สออไซรอ
พาลากี้สละกับปลาไก่คาละกุยพาละกุยละกินละกุยมาละไก่ดละไก่พาลากี้สละกันนะละก็สละไก่หนะละกูระละกอ
ซีพอสจอซึขอสับก่อสู้พอสิงยอซนขอสื่นออไส้หมอไส้ดอสอรอ
สละไก่
ลอตู่ไลหู้เลียมูลี่หูผู้ไลหมูละหุ่มลูนีละกูไล่มูลุยคีล้วยด้วยละโน
มาละกินมาละก้าพาละกัวกะละกูมาละไก่ละละกอละละกอทะละกุมาละไก่คาละกุยดละกุย
เซลลูไลงูล้อกูลันมุนลิงจรุงไลหมูสะลุ
เฮ้ยถอยไปดิ
เลียหูใสรูเลียนูลวกผู้กึ่งมุงลามูลำทุละอุไซลูลี่ทุลีนู
ผัวมึงตายแล้วค่ะอีน้ำปลาหวาน
เซลลัวไลงู
มึงไม่เชื่อใช่ไหมเอาไปดู
First blood.
อีเหี้ย
ลำทูไลมูแซวลัวไลงูละตุ
มึงเห็นกูถืออะไรไหม
เล่นหุ่นแซวลัวลึงมุงเหลาอุลามูลากจูไกหนู
ไม่ต้องรู้ ถ้ามึงไม่มาจัดการอีปลายกับพวกกู กูจะเอาปืนยัดหน้ามึง
ไลปูไลปู
พวกมึงสามตัวก็ด้วย ไม่ไปโดนยิง
ไปใครไปใคร
ตามมา เฮ้ปลาย
Familiar voice. First blood.
จัดการง่ายจังวะ
ลึงมุงไลฮู้ลวกภูกามูลำทูไลมูลีอูลัดสูสอ
ไม่รู้โว้ย